หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย 15 Coin Thailand ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ หากคุณกำลังมองหาจอยเกมไปเล่นเกมกับเกมอะไรก็ช่างที่เล่นได้นะครับ นี่เลยครับเจ็ตโกยช็อปนะครับ นอกจากมีจอยแล้วยังมีแผ่นเกม เกมคอนโซลต่างๆ มากมายนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายมี Facebook และ Shopee 9.9 10.10 11.11 ลดราคาสะบั้นหันแหลกนะครับ ใช้โค้ด sixnut เขาจะได้จ้างผมต่อใช้โค้ด sixnut ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 24 เติมเกมมือถืออีกมากมายมีทั้งเกมออนไลน์เช่น FC Mobile ด้วยนะครับ รวดเร็วปลอดภัย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใช้โค้ด sixnut มีส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักนิด sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็คือ promo ใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมชื่อว่า Radio Active นั่นเองนะครับผมก็เปรี้ยวจี๊ดสุดจัดประหลัดบอกนะครับผมก็นำทัพมาโดยเมสซี่นะครับเบนเซม่าแซมเคอร์ เฟเดริโกวาเวเดนะครับกองเต้อาราโฮคาวาสเตเลียนะครับนานี่ โอชาร่านะครับมัสลาอุย อีลิกเซน โซบอสไลซีเซนโก ซาฮากาวาดิโอนนะครับผม เคซิเย่ ปุกกี้ เวอาชากิลี่ แล้วก็คาร์ลอสเวล่านั่นเองนะครับ promo เนี้ยก็คือ base มันเลยนะครับผมจะเคมี 2 จุดนั่นเองนะครับผมจะเติมสัญชาติหรือลีกเข้าไปก็จะเป็น 3 เลยทันทีนะครับผมก็เป็น promo ที่ เขาเรียกว่า คือบังคับอยากให้เล่นอะ <laughs> อยากให้ได้ อยากให้โดน อยากให้เล่นนะครับผมก็เป็นตัวนอกลีกเป็นตัวแบบ เป็นตัวดอยๆหน่อยนะครับผมแต่ก็เต็มที่เลยนะ อันนี้คือ เอาจริงๆอ่ะคือตัวมันเล่นได้หมดนะครับผมโอ้โหกองเต้มี Anticipate ด้วยนะครับอาราฮูมี ในทาง Aerial นะครับผมคาวาสเตเลียมี Trickster นะครับนานี่ Technical อีลิกเซนมี Ping Pass อีลิกเซนมีเป็น Incisive Pass นะครับโซบอสไลน์เป็นติวลานะครับผมแล้วก็เซติโกเป็น Quick Step นั่นเองนะครับผมเมสซี่เป็น Technical เบเซม่าเป็นFinish สีทองนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Objective กันก่อนนะครับผม Objective เนี่ยก็มีเป็นไลท์นะครับผมก็จะมี Radio Daily Play Game นะครับ Play 2 เกม Play 2 เกมเนี่ยก็คือได้แพ็คไปเลยนะครับ88 82คูณ2นะครับผม Radioactive Daily Play Game Competition นะครับผมก็ Play Game เหมือนกัน เนี่ย6เกมก็ได้แพ็คตามนี้นะครับ84คูณ3แล้วก็ Radioactive Calendar นั่นเองนะครับผมก็ทำ SBC นะครับผม 75 ที่มันมีให้เนี่ย เราสามารถทำได้เลยแล้วก็เป็นมี reward ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทำทุกวันก็ได้ทุกวันนะครับผมมี 80คูณ10 ด้วยนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับก็ทำไปนะครับผมแล้วก็มี Eric Bailly นะครับผมเป็นตัวฟรีนะครับผม Goal Machine 7 Goal Semi นะครับผม Division Rival หรือ Squad Battle นะครับผม From Super League นั่นเองนะครับ Assist 5 Goal แล้วก็มี Play 4เกม Squad Battle Concede ไม่เสียประตู 2 ลูกนะครับผม 4 เกมได้ 500 EXP แล้วก็ win 7 เกมนั่นเองนะครับ ด้วยลีก ตุรกีนะครับผมก็จะได้อีริกไบยี่ไปเลยนะครับผมก็ที่เน้นย้ำสำคัญก็คือจะเป็น Daily อันเนี้ย Calendar นะครับผมส่วน season ก็ไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะคราวนี้เราไปที่ SBC กันเถอะ SBC เมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่มันเป็น Objective นะครับผมนั่นก็คืออันนี้แหละนะ Advanced Calendar นะครับผมมีทุกวันรีทุกวันนะครับผมก็ใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ใช้เป็นบอน1ตัวนั่นเองว่าทำง่ายนะครับผมทำง่ายแบบนี้มันสนุกจุงเบยนะครับผม เลือกไปเนี่ยทำแค่นี้ง่ายๆนะครับ พยายามทำทุกวันแค่นั้นเองนะครับผมตามนี้นะครับ แล้วก็เป็นปริ ปีแอร์เอเบริกโอบาเมยังนั่นเอง อย่างนี้นะครับผม 4-4 นะครับ Work Rate เป็น High Low 6 ฟุต 2 นะครับผมก็เป็น Control ด้วย แล้วก็เป็น lapis สีทองนะครับผมSTCF นะ Attribute Detail ข้างในอ่ะคือ โอบาเมยังเนี่ยบอกก่อนว่าตัว Inform อ่ะเก่งมากนะ ตอนนั้นก็คือเก่งมาก ตอนนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะเก่งเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม Jumping Reaction Ball Control แล้วมันเป็น 4-4 ด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยมันเคม2นะครับ ใส่ลีกเอิงเข้าไปเนี่ยมันก็ได้เลยทันทีนะ Play style เป็น score เป็น finish เงินนะครับผม chip shot แล้วก็มีlapis สีทอง มี flair แล้วก็มีติวลานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าทำกันหน่อยละกันนะ ว่าค่าทำ เป็นยังไง 82 85 ทำเถอะครับทำเถอะ แล้วก็มี Team of the Week 1 ตัวนะ มันก็จะหนักตรงที่ Team of the Week นี่แหละ แต่ว่า Team of the Week เหมือนจะมีแพ็คอัปเกรดมาแล้วนะครับผม นี่ไง แพ็คอัปเกรดเป็น 82 บวก Team of the Week Player นะครับผมก็เอาไปหยอดอันนี้แล้วก็ไปเอา fodder มาหยอดที่โอบาเมยองได้นะครับ ใครที่ขาดกองหน้านั่นเองนะครับผม แล้วก็วันนี้มีอองตวนกริสมันเข้ามานะครับ อองตวนกริสมันเนี่ยก็คือมาเป็น 89 นะครับผมมีแต่คนกด dislike นะครับ high high Skill move 4 weak foot 3นะครับ finish สีทองเหมือนเดิมนะครับผม Attribute Detail ข้างในเนี่ยก็เพิ่มมาจากตัวเดิมเนี่ยอย่างละ 1 แค่นั้นเองเพิ่มวิ่งกับเพิ่มยิงแค่นั้นนะครับผม แล้วก็ Finish ทอง Chip Shot นะครับ Easy Pass Technical Flair First Touch ติวลา Acrobatic นั่นเองนะครับ น่าเสียใจมากเพราะว่า ค่าทำมันแพงอีกอย่างหนึ่งคือก็ไม่ได้ต่างจากตัว Inform อ่ะคือถ้าเป็นผมอ่ะผมไม่ทำอ่ะ พอเอาตังค์มาซื้อตัวทองก็พอนะครับผมแตกกระนาวนะครับผม86 87 88 นั่นเองนะครับผมคนกด dislike เยอะมากๆ อย่าเอาตังค์ไปเสี่ยงเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะ เราก็จะได้แบบเปิดแต่ตัวเดิมๆแล้วนะครับผมเอาไปย่อยต่อนะครับผม เดี๋ยว ชิมลางไปแล้วเมื่อกี้นี้คือเดี๋ยวเราไปดู FBC กันหน่อยนะครับ ช่องทางการทำเงินช่วงนี้จะมีอะไรบ้าง สถานะของตลาดจะเข้าสู่ปกติผมบอกเลยนะครับผมbase hero อีก1 day ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันศุกร์นะ1 day ก็หมดวันอาทิตย์นะครับผมส่วน อัปเกรด base icon หมดวันไหน หมดพรุ่งนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเอาอะไรมาให้ทำนะสำหรับวันอาทิตย์นะครับผมแต่น่าจะมีอะไรมาให้ทำแหละ ก็น่าจะเป็น ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นไอคอนนี่แหละครับผมน่าจะเป็นไอคอนนี่แหละ ต่อที่ base icon หรือเปล่า หรือว่าจำกัด rate หรือว่า fix rate ขึ้นไปแบบ 88 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอคอนวันอาทิตย์นะ ก็ไอคอนก็เราไปดูกันได้นะ ว่าตอนนี้มันใช้อะไร 87 86 นะครับ ถ้าสมมติว่าจะกำจัด rate นะครับผมมันก็จะลงไปอีกนิดนึงนะครับผมมันก็จะเหลือแบบ 85 86 หรือไม่ก็ 84 85 นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันคงอย่างเงี้ย เป็น base icon นะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ 86 87 ผมบอกเลยว่า base icon นะคุ้มนะครับผม ถ้าคนเปิดได้ตัวดีๆก็คือคุ้มเลยนะครับผม ค่าแพ็คทำ200,000เนี่ย หลังจากเนี้ยคือ fodder มันจะลงยาวนะครับผมก็ไปเด้งอีกทีวันอาทิตย์นั่นแหละนะครับผม อ่ะ คราวนี้เมสซี่นะครับผมก็ 44 โลโลเหมือนเดิมนะครับผม CAM CF ST มันเก่งแหละ แต่มันวิ่งช้าเมสซี่อ่ะมันยิงคมมากด้วยนะครับ มี finish มี incisive มี technical มี quick step มีติกิตะกะ มี dead ball นั่นเองนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเลื่อนยังไงนะ สำหรับเบนเซม่าโอ้44ว่ะ ไม่45ว่ะ ก็ขาดแค่วิ่งอ่ะ นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะเบนเซม่าไม่ได้แย่นะครับผมเป็น STCF นั่นเองนะครับ มี Finish สีทองนะครับผม มี Relentless ด้วยนะครับผมแซมเคอร์นี่เฉยๆนะ เฉยๆ เฉยๆ ไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นอะ ผมข้ามแล้วกัน เราไปดูวาเวเด้ดีกว่า ผมอยากเห็นวาเวเด้ Relentless Power Shot Long Ball Rapid ติวลานะครับผม Attribute Detail ข้างในเก่ง ตัว confirm ที่เก่งมากอยู่แล้วนะครับผม CM RW น่าจะ โอ้ weak foot 4 skill move 3ก็น่าจะแพงแหละ วาเวเด้นะ กองเต้ สีเขียว 2-3 มี Anticipate ก็ได้อยู่ไม่แย่เหมือนกัน แต่สำหรับผมก็ผมไปลามิเลสดีกว่า อะไรประมาณนี้ถ้ามันแพงอะนะอาราฮูแอเรียลนะครับ เหลืองมาเลย โอ้ ดีขึ้นนะ ดีดีดีขึ้นนะ ดีขึ้นดีขึ้น medium high ด้วย CBRB นะครับ เล่นได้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  เมสซี่น่าจะ1.5 ล้าน แล้วก็ตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นคาวาสเตเลียนะ คาวาสเตเลียเนี่ยมัน 55 อยู่แล้ว แล้วก็มี Trickster มีลา มีอ๋อไม่มี Rapid เฉย มี Whippet Pass Incisive Pass Finesse Shot มี Technical มีติวลา ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเก่งเลยอะ่ะ เก่งเลยนะครับผม RW LM LW นาโปลีนะ จอร์เจีย ยิงไทยไป 8-0 ใช่ปะวะ น่าใช่อ่ะ นานี่เป็นยังไง นานี่ 55ไหม 54 พลังดี ดีดี ดีเลย เนี่ย อันเนี้ยคือเล่นได้ เล่นได้ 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 ไวด้วยนะครับผม work rate เป็นไง โอ้โห medium low สบายนะครับผม ก็จะมีนานี่คาวาสเตเลียนะครับผมที่น่าสนใจนะ ที่น่าสนใจเลยอ่ะ ดูเด็ก โอ้โห ดูเด็กแม่งโคตรเท่เลยว่ะคริสเตียอีริกเซนกูเป็นไงวะเนี่ย อุ้ยเฮ้ยเอ้ย ไม่แย่เอ้ย วิ่งไม่ไหวแต่วิ่งไม่หยุดอะ20พะโอ้โห ไม่มี โอ้ น่าจะมีแบบ technical หรือ pace โปรเวนสักอย่างนะ เนี่ย มี pace โปรเวนนี่คือดีเลย เอามาแทนได้เลยอะแต่มัน445ป่ะเมื่อกี้นี้ เหมือนจะ45ไหมเอ็กเซนโอ้โห45ดีด้วยนั้นน่ะ ได้อยู่ โอเค ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมพวกมานะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปมารับชมกันได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ